สวัสดีครับ วันนี้ผม ได้รอกมาตัวหนึ่งนะครับ เพิ่งสั่งมาจากออสเตรเลีย ตัวนี้เป็นรอกอ่า ABU GACIA REVO MGX MGX สามพัน SH นะครับ ตัวนี้อ่า เป็นรอกเบอร์ค่อนข้างจะใหญ่ แต่ผมเอามาตีเหยื่อเล็กนะครับ เอามาเอามาเอามาตีเหยื่อเล็ก ตีไกลๆหน่อย งานตั้งใจหลักก็คือตีปลาช่อน ตัวนี้รอกอัตราทดตัวนี้อยู่ที่ หกจุดสอง ต่อ หนึ่ง รอบนะครับ ก็ไม่ได้ ไม่ได้เร็วมากนะครับ ปานกลางเหมาะเหมาะกับการตีเหยื่อใต้น้ำดี นะครับ เดี๋ยวเราเราผมจะมาให้ดูกันว่าภายในตัวเนี้ยภายในกล่องเนี้ย มันจะมาลักษณะไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน โอเค เดี๋ยวตอนนี้ อ่าผมจะเปิดให้ดูนะครับว่าไงเป็นไง ดูพร้อมกันเลย อ๋อ <laughs> ข้างในมาก็จะมีโฟม เป็นฟองน้ำนะครับ กันกระแทกไว้หนึ่งชิ้น เห็นไหมครับ ตัวนี้ค่อนข้างจะสวยงามเลยครับ จะตัวมี อ๋อมีตัวรอกแล้วก็มีตัว แขนนะครับ ที่อยู่นี่ก็มีแพ็กเกจค่อนข้างจะสวยงามอ๋อ ไม่ค่อยหนักนะฮะไม่ค่อยหนัก ตัวใหญ่ก็จริงแต่จะไม่ค่อยหนักก็ ค่อนข้างจะสวยเลยทีเดียว ตัวแขน หนอบเอ่อเป็นหนอบยางนะครับหนอบยางทำมาใหญ่ ก็ไม่ได้หมักหนักมากครับ เบาๆ เบาดี เดี๋ยวจะลองดูข้างในนี่ว่าไอตัว ข้างในมีอะไรอีก เดี๋ยวขอตัวรอกออกก่อนนะครับ แกะยากนิดหนึ่งครับเดี๋ยว อ๋อข้างในก็จะมีถุงรอกนะครับ ถุงรอกเป็นถุง ถุงผ้านะครับ ถุงผ้าเหมือนถุงกำมะหยี่นะครับ ข้างในก็จะมี ตัวนี้เป็น อ่าแผ่นรองสปูลนะครับ หนุนสปูลเวลาที่ เวลาเราหมุนแล้วสายเก็บไปข้างล่างเยอะไปหรือข้างบนเยอะไปเนี่ย เราใช้หนุนหรือว่าปรับได้นะครับ หนุนหรือถอดออกได้ ก็จะมี คู่มือการใช้ นะครับ คู่มือการใช้ มีไดอะแกรม ไดอะแกรมนะครับ อันนี้อะไรเอ่ย อ่านไม่ออก เป็นภาษาญี่ปุ่น นะครับ หลักๆก็จะมีมาแค่นี้ เดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อน โอเค เดี๋ยวเราลองมาประกอบดูนะครับ แล้วลองมาหมุนดู ตัวนี้แกน อ่า เป็นแบบแกนหมุนนะครับ เป็นแบบแกนหมุน ไม่ได้เป็นแกนเสียบ เรียบร้อย อ๋อ ลื่นครับ ลื่น ลื่น ค่อนข้างที่จะลื่นนะครับ ลื่นดีมาก นี่ครับ สวยนะ ผมว่าสวยดี สวยแล้วก็ไม่ได้หนักมาก ด้วยตัวที่ใหญ่ขนาดนี้แล้วก็ ลองหมุนดูแล้วก็ค่อนข้างจะลื่นแล้วก็ไม่หนัก น่าจะเหมาะกับงานตีปลาช่อนครับ น่าจะเหมาะ ตัวนี้ ABU GACIA REVO MGX สามพัน เอช เอส นะครับ สามพัน เอช เบรก ก็โอเคนะครับ เบรกก็โอเคดี หนึบดีอ่ะ เบรกก็หนึบดีใช้ได้เลย ทำมาค่อนข้างที่จะสวยนะครับ สเปคของเขาก็คือ อ่า ลูกปืน สิบสอง ตลับ สเปคก็คือเนี่ยครับ อันนี้คือสเปค ของรอก ครับ ดูอีกที เอ่อ ลูกปืน สิบสอง ตลับ อัตราทด หกจุดสอง ต่อ หนึ่ง รอบนะครับ น้ำหนักเบรก สิบเอ็ด ปอนด์ หรือประมาณ ห้าจุดสอง กิโลกรัม น้ำหนักรอก หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด กรัมนะครับ ใช้สาย แปด ปอนด์ได้ หนึ่งร้อยสิบ เมตร พี อี หนึ่งจุดสอง ก็ประมาณสัก หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรครับ ก็ จุสายได้เยอะนะครับ แล้วก็ spool ดูแล้วก็ไม่ได้เป็น spool ลึกมากนะฮะ แต่ด้วยความที่รอกเป็นตัวใหญ่ ก็จะเก็บสายได้เยอะ เหมาะสำหรับการตีไกลๆนะครับ งานที่แบบ เราต้องการทำระยะนิดนึง เพราะว่าหน้า spool จะกว้าง เวลาตีสายไปเนี่ย จะทำให้แต่ละวงที่หมุนออกไปเนี่ย คือ คือจะระยะจะยาวขึ้น เหมาะสำหรับการตีไกลมากๆนะครับ รอกตัวนี้ สำหรับผมแล้วโอเคครับตัวนี้โอเคเลยผมซื้อมาสั่งจากออสเตรเลียนะครับ รวมค่าชิปปิ้งแล้วก็ตกเกือบเกือบประมาณ หกพันห้าร้อย นะครับตัวนี้เป็นช่วงที่ลดราคาปกติรอกตัวนี้ผมผมดูมานานแล้วจะมีราคาตั้งแต่ แปดพัน แปดพันห้าร้อย บาทขึ้นไปถึงหมื่นต้นๆนะครับแล้วแต่เจ้าในต่างประเทศ ผมก็ พอมีช่วงที่เขาปรับลดราคาเนี่ยผมก็เลยลอง ซื้อมาใช้ดูเพราะว่าอยากได้มานานแล้วนะครับ ทีนี้ ก็เหลือว่า ใช้งานจริงจะเป็นยังไงนะครับครั้งอ่าพอเปิดแล้วเนี่ย ครั้งแรกคือผมโอเคสวย ได้ตามตามความตั้งใจที่หวังไว้นะฮะแต่ว่าการใช้งานจริงเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวถ้าผมไปใช้งานสักประมาณสัก อ่า สองทริปอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมจะมาลองรีวิวดูว่า รอกตัวนี้เนี่ย มีความคุ้มค่าเงินแค่ไหน ในการซื้อมาครั้งนี้นะฮะเพราะว่า รอกตัวนี้ในประเทศไทยคนใช้น้อยมากๆนะครับคนใช้น้อยมากๆแล้วราคาค่อนข้างจะสูงถ้าเทียบราคาไปแล้วเนี่ยถ้าเอาเป็นราคาเต็มๆเขานะครับหมื่นหมื่นต้นๆเนี่ยมันไปเทียบกับราคาของประมาณสัก เซอร์เทดนะครับของไดว่าก็จะราคาจะใกล้เคียงกับเซอร์เทด ของไดว่าประมาณอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าถ้าใช้งานจริงแล้วเป็นไงเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้นานาฟัง อีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวฝากกด ติดตามด้วยนะครับว่า ใช้งานจริงเนี่ย มันจะคุ้มแค่ไหน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเหยื่อยางลุงแซมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ